ที่เขาเรียกว่าแขกรับเชิญเขาเรียกว่า
โคโคนัท
guest guest ของที่นี่เอา guest แปลว่าแขกรับเชิญ
แล้วกัน
โตรู้จักไหมไพ่เหลือง
นักท่องเที่ยว
เคสแปลว่านักแสดงไม่ใช่เหรอวะ
ทาน โตรู้จัก โตโตโตรู้จักไหมไพ่เหลืองพระราชทาน
ท่อง เที่ยว
ถ้าแขกรับเชิญเรียกควิส
อ่าจ้ะ
กาโตะ
เออถ้าผมจะเป็นไรว่าถ้าผมเล่นตัวน่าเกลียด
โอ้เมียด่าเหรอจ๊ะ
มันไม่เชิง
เอาไหมล่ะอยากอยากให้ด่าเต็มคำยัง
มันไม่เชิงน่าเกลียดหรอกนะ
อุ๊ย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  เอาเลยครับ
แอปนะ
ดูยังไงก็ได้แต่ขอ
อยากให้
อ่าครับ
อย่างเดียวอย่าโทรมา
จ๊ะ อยากให้ด่า
จะดูให้จบเลยเฮีย
อยากให้
อืมได้เลย
จ๊ะ
ได้เลย
ถ้าไม่อยาก
ปาให้โดนแล้วกันนะ
ไม่เป็นไรไพ่เหลืองพระราชทาน ไว้เนี่ยทรงพลังสุด
ปาให้โดนแล้วกัน
แล้วยิ่งพอพาร์ทสิบสองก็ยิ่งเมาเข้าไปใหญ่แหละ
ปาให้โดนแล้วกันเพราะไพ่เหลืองมันไม่ส่งผลกระทบต่อฉัน
อุทาห รณ์ของคนรุ่นเก่า
จ้าถ้าโดนหลายรอบอย่าบอก
มีคาวบอยทอมคนขี้เมา
แต่ก็รู้ แต่ขอร้องอย่างหนึ่งว่าปิงไม่มาแล้วกัน
งานการไม่ทำจะกินแต่เหล้า
<laughs> ขอให้ปิงใส่ ขอให้ปิงใส่ คำสาปจากเมียขอให้ปิงใส่โตะรัวๆถ้าใส่เดี๋ยวให้เงินหนึ่งบาท
กินแต่เช้า
ขอร้อง
กินทุกวัน
Welcome to Tom and Jerry Chase.
อ้าวเฮ้ยคลาสสิก
อ้าวนี่หมวดธรรมดาเหรอ
เอาก็พี่เพิ่ง
นึกว่าซีข้าง
อ้าวเหรอ
ก็พี่เพิ่ง เปลี่ยน
A robot mouse is on site.
อ้าวเฮ้ยน่าเกลียดเกิน
อ้าวทำไมไม่เอาซีข้างอ่ะมันจะตายซีข้างอ่ะ
น่าเกลียดเกิน
ไม่เป็นไรแต่อาทิน้อยรับได้
เก็บก่อน
แต่ถ้า
โอ้
จะเลยไปไหนอ่ะ
โตะลงมา
ย
จะเลยไปไหนอะพ่อคุณ
บัตร
อ้าวไม่อาบน้ำยาพระราชทานหรือ
น้ำยาพระราช
ของดีอยู่แล้ว
ทุกอย่างต้องใส่เป็นพระราชทานนะคะ จะได้ทรงพลัง เนี่ย
เออไม่ทราบว่าเดนนี่
น้ำยาสายยาพระราชทานอ่ะ
เดนนี่จะไปไหนอ่ะ ดักรอเลยแล้วกัน
อ้าวมาเองนะมาเองนะ
เดมมี่แปลว่า
ช่วยไม่ได้
รอเลยแล้วกัน
เจอ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเมียไหวอยู่
น่าจะอัพปกติ
เมียไหวอยู่นะจ๊ะ
รู้ได้ไง
อ้าวก็บอกอยู่นี่ไง
A mouse is on site.
เหรอ
สุดท้ายก็ไม่ได้วางกับดัก
เดี๋ยวก็รู้ ก็ไม่ได้วางอยู่แล้ว
ไม่มีไม่มีใครออก
ทุกคนฟังคำนี้เอาไว้นะไพ่เหลืองพระราชทานต้องโดนทุกดอก
ไม่มีใครออกห้องนั้นหรอก
อ่ะปิ้ว
เห็นนะว่าอยู่ห้องไหน
อ่ะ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 
สวัสดีเห็นนะ เห็นนะ
เฮ้ยโดนวะ
กระต่ายวะ
โดนใครวะ
ขอกระต่ายก่อนด้วยกัน
โดนกระต่าย
โดน
เจอใคร
โดนไอ้หน่วยเต็มเต็ม
แดนนี่ชดใช้ด้วยค่ะ
ขอบคุณ
อยากให้ทุกคนดูภาพช้าอีกทีครับ
อาริกาโตะ
อือฮึ
คือโล่ไอ้โล่ไอ้น้วยอ่ะหายไปพอดีแล้วก็โดนระเบิดซ้ำด้วย <laughs>
ใช่ใช่ปา
เอาช่วยไม่ช่วยช่วยไม่ช่วย
ปาแดนนี่ปา
ช่วยไม่ช่วย
ไม่ช่วยแดนนี่ดีกว่าแดน
ช่วยไม่ช่วย
ตัวจับปากเกเร
ไม่ช่วยแดนนี่แดนนี่ทำน้อยเกิน
They pushed through a wedge of cheese.
ดูดีๆไม่ว่าดีอ่ะ
กูว่าแดนนี่แม้นต้องเอาไปทำมีมแน่แน่
โอ โห
เอาเยโด
โอ้ เฮดช็อต
นะ
โอ้โหเกิน
ไม่ตายโอ้โห
ขอบคุณที่ลาก
โอ้โหเกิน
ขอบคุณที่ลาก
เอาไงเอาไง
ถูกใจสิ่งนี้มากลากมัน
ช่วยไม่ช่วยช่วยไม่ช่วย
แจกค่ะ
ช่วยไม่ช่วย
ปล่อยแดนนี่มันตายไปเลย
ช่วยไม่ช่วย ช่วยไม่ช่วย ยังไงยังไง ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ตาม
ไปเถอะ
บ๊ายบายแดนนี่
เก็บเก็บน้ำยาก่อนเก็บน้ำยา
A mouse has
ฉันจะไม่ช่วยแดนนี่
ไปแล้ว
เฮ้ยเห็นนะ
เพราะว่าแดนนี่มัน
อยู่ตรงไหนแล้ววะ
เห็นอะไรแวบแวบไม่ทันละ
เห็น โอเค โอเคเดี๋ยวเซอร์ไพรส์เดี๋ยวเซอร์ไพรส์
เอาโคนันมาแล้ว เจโดโดนไปเฮ้ย
เซอร์ไพรส์
โดนไปเฮ้ย
ให้เหลืองพระราชทาน ต้องมาและ อี พี นี้
เดี๋ยวได้เจอกระทิงพระราชทาน
ว่าแล้ว
A mouse has been rescued.
น้ำแข็งพระราชทาน
ไม่เป็นไร
They pushed through two wedges of cheese.
เขาจะจับเขาจะจับเมียได้หรือไม่
มาหาฉันหน่อยฉันพร้อม ฉันรู้ว่ามันต้องลงมาพร้อมล่องหน
โดนมัน
เมียก็จับยากเหลือเกิน
หลอกไป
เขาจะจับเมียได้หรือไม่
อ่าโอเค
ถ้าจับเมียสำเร็จถือว่าเป็นพ่อบ้านใจกล้าคนแรก
โอ้ ยมันรู้ทาง
แต่ปล่อยวัวไปไหนไม่ทราบครับ
ไม่เป็นไร
ไพ่เหลืองพระราชทานเป็นไงล่ะไพ่เหลืองพระราชทาน
ไอ้เหี้ยกระทิงพระราชทาน
เออ สลัดผักปี
รับสักดอกไหมจ๊ะ เนี่ย
อ่ะอีกสักดอกโอเคไม่เป็นไร
คิริโตะเอ็กเซ่มาแล้ว
อืม
แต่ทันที่โตแต่ทันที่โต
หวังว่าจะเอาไปอัดด้วย <laughs>
ควรอ่านนะ
อัดใน stream เรานี่แหละ
ไพ่เหลืองพระราชทาน
<laughs>
ไพ่เหลืองพระราชทาน ดอท เอ็กซ์
อ่ามาเอ็กเซ่มาเอ็กเซ่เอ็กเซ่
เออเออเออ เอา
Three wedges of cheese.
เป้าหมายโตคือเมียเท่านั้น
โอ้ไพ่แดงเบ้า
ไม่อะทุกคน
อืม โอ้ซชี
โอ้ยหนอ
น่าสงสัยจัง
อ่าโดนกองต่อย
แต่ว่าของน่าจะทุกคน โอ้จริงด้วย
แต่ก็ไม่เป็นไร <coughs> ของดี
เอาของดีจะโดนกองต่อยอีกแล้ว
เออไอ เดี๋ยวเหอะ
กองต่อย
เอ้ยปิง
The mice have picked up some
ขอซ่อมไม่เสร็จแล้วมันยังมาออกอีกโอ้
เขาจะจับเมียได้ใช่ไหม
ไปห้องไหนอ่ะกระต่าย
เขาจะจับเมียสำเร็จหรือไม่
กระตุ้ยกระตุ้ยกระต่อย
ตีกระต่ายแทน
ขอสักเตาอยู่กันแล้วกัน
เกือบละเกือบละนิดเดียวดีนะหลบทัน
คอมโบว่ะ
ดีนะหลบทัน
ไม่เป็นไร
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึง
โอเค อีกนิดนึงโอเคได้ได้ได้
อยู่ห้องอาหารมาเร็ว
เพราะว่าซ้ำด้วยไอ้เฮีย
นี่ไง ไม่เชื่อ เดี๋ยวซ้ำ
จริงอยู่ห้องอาหารอยู่ห้องอาหารจริง
เออ
ไม่เชื่อเหรอ
ไม่ เชิญ เชิญเนอะ
โอ๊ยว้าว
ไพ่เหลืองพระราชทานเห็นไหม
หยุดนะ
อ้าวแล้วรับกระสุนทำไม
ไพ่เหลืองพระราชทานทุกคน
ไอโตะจะตายแล้วไอโตะจะตายแล้วไอโตะจะตายแล้วเรียบร้อย
ยิงโดนเหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์ หลบไม่โดหลบไม่ได้อ่ะ
คิริโตเอ็กเซ่มาแล้ว
ไพ่เหลืองพระราชทานเบ้าแน่นอนครับ
ถ้าถ่วงเวลาได้ก็ถ่วงเวลาได้
คิดว่าเมียดี
เจโด
Pushed through four wedges of cheese.
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวไอโคโคนัท
The mice have
มะพร้าวไอ้มะพร้าว
ไม่ได้รู้ลิฟ
เออ
มะพร้าวโห
เขาเป็นแต่มะม่วงมะม่วงหาวมะนาว
มะม่วงโห
ใช่แล้ว นะปักส้มอะไรของกูวะเนี่ย
นั่นน่ะสิ ที่ก็แคบแคบ
โอ้
จากป้า
รอคอนเทนต์
อืมแก้ซ่อม ไม่
เอ้ยเย้สุดยอด
โอเค
ตาย
กระทิงส่งท้ายแล้วกัน
เชดโด
อาการหน่วงเริ่มมา
เอาเว้ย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 
เฮ้ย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 
โดนละโดนละ
โอเคสวย สวยอยู่แต่ไม่เชิงสวย โดนด้วยกระทิง เห็นนะ
เอาโดดได้ไหมเออ
Crack in the wall.
โดดขึ้น
Stop the mice from escaping.
วะ
ไปพังกำแพงไว้เฮ้ย
โดดขึ้นสิวะเป้ง
A mouse has been rescued.
โอ้โหล่องหน โอนิจิวะ
What's nine plus three? Twenty-one?
โอนิจิวะ
Yeah. เอ้ยน้ำยาใจเกเร จะเอาทันไหมจะเอาทันหรือไม่ เรียบร้อยได้แล้วไอ้รวยได้แล้ว
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ไปครับโชคดีครับโตะปิงไป
A mouse has been eliminated.
ฮะ
ไม่เป็นไร ปิงอีกแล้ว เจ้านายจ๋า โอเคจ้า
โอ้ยเร็ว
เราซ่อมอย่างเดียวจ้า
ใจเกเรทั้งคู่เลยดับเบิล
มา
ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอ
ซ่อมมา มา
เอาแล้วรับการ์ดแดงเข้าไปแล้ว
ผมรู้ว่าเมียอยู่ทางนั้น
เซนส์ดีจริงๆ
ไม่ปิง
คุณสงสารโตะมากเลย
เดี๋ยวจะบล็อกปิงเลย แต่ถ้าชนะได้ก็คือแปลกอะไอ้เหี้ยปิงซะขนาดนี้อู้
โอ้โหก็เหลือสองคน
ไปจ้ะ
โอ
หวานล้าง้
ยเป
ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายสุดปีศาจ
ง เป้ง เป้งชิบหาย
เล่นเหรอ เล่นเหรอ โอเคเดี๋ยวรู้เรื่องกับไม้ตีหนู
เอางี้ทำลายกำแพงเถอะ
จ้า thank you thank you ไปละ
เออสวีจัง
ขอเชิญนั่งเก้าอี้ วี ไอ พี แล้วกัน ถูกวาง โอ้
<laughs>
ยเป็น มึงมาได้จังหวะพอดีเลยนะ
รีบพังเถอะ เหนื่อยแล้วเหมือนกัน
รำคาญแล้วเนี่ย ดอกนี่ อย่าให้โมโหเป็นรอบที่สาม อย่าให้โมโหเป็นรอบที่สาม เป็น
อะไร
<laughs> หลอกหลอกได้ไหมวะ หลอกได้ไหมวะแต่ก็ปิง
A mouse has been eliminated.
จริง สวยหลอกได้ ใช้เส้นหลอก เฮ้ย
ปิงชิหาย
ชนะด้วย
ดูไอ้เดนนี่ดิ
แล้วก็แถมได้เป้าหมายด้วย